สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย และผู้สูงวัยทุกท่านที่ผมเคารพรักสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป หลายท่านคงมีความสุขกับการดื่ม น้ำมะนาวอุ่นๆ เป็นกิจวัตรยามเช้าใช่ไหมครับ บ้างก็คั้นมะนาวสดผสมน้ำดื่ม บ้างก็บีบใส่สลัด หรือดื่มเป็นชามะนาวอุ่นๆก่อนนอน รสเปรี้ยวที่สดชื่นนั้น ช่วยให้รู้สึกเหมือนร่างกายได้ชำระล้าง สดชื่น และดีต่อสุขภาพแบบธรรมชาติ แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าหากนิสัยที่ดูเหมือนจะดีงามนี้ เมื่อไปจับคู่กับส่วนผสมบางอย่างแล้ว กลับกลายเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ อาจจะฟังดูน่าแปลกใจ แต่นี่คือเรื่องจริงที่หลายท่านกำลังเผชิญอยู่ครับ ในแต่ละปี มีผู้สูงอายุจำนวนมากต้องทนทุกข์กับอาการท้องอืด อ่อนเพลีย หรือแม้กระทั่งการทำงานของไตที่แย่ลง ส่วนใหญ่มักจะโทษว่าเป็นเพราะยาที่กิน เพราะอายุที่มากขึ้น หรือเพราะพฤติกรรมการกิน แต่มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่า มะนาว ลูกเล็กๆที่วางอยู่ในครัวของเรา อาจเป็นหนึ่งในต้นเหตุนั้น แต่อย่าเพิ่งกังวลไปว่าคุณจะต้องเลิกกินมะนาวเลยนะครับ ตรงกันข้าม มะนาวคือเพื่อนคู่สุขภาพที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะเมื่อเรามีอายุมากขึ้น หากใช้อย่างถูกต้องมะนาวจะช่วยย่อยอาหาร บำรุงผิวพรรณให้สดใส และดูแลสุขภาพหัวใจได้ด้วย แต่หากรับประทานคู่กับอาหารที่ ผิด มะนาวก็อาจสร้างปัญหาในกระเพาะอาหาร ทำลายสมดุล กรด ด่าง ทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก ปัญหาความหนืดของเลือด หรือแม้กระทั่งทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นได้ ดังนั้นในวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดเผย สาม คู่หูอันตรายที่ห้ามกินพร้อมมะนาวเด็ดขาด และ สาม คู่หูทองคำที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพ เมื่อกินคู่กับมะนาวครับ เมื่อคุณได้ทราบข้อมูลนี้ คุณจะสามารถใช้พลังจากธรรมชาติได้อย่างชาญฉลาด เพื่อเพิ่มพลังงาน ปกป้องข้อต่อ และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างสบายตัว เราไม่ได้จะมาบอกให้เลี่ยงมะนาว แต่เราจะมาเรียนรู้วิธีใช้มะนาวให้เป็นเครื่องมือ ในการบำบัดร่างกาย นี่ไม่ใช่การบังคับควบคุมอาหารที่เคร่งเครียด แต่คือการพูดคุยเพื่อให้เราเข้าใจร่างกายของตัวเอง และเลือกทางเลือกที่นุ่มนวลและชาญฉลาด เพื่อให้เรายังคงใช้ชีวิตได้อย่างกระฉับกระเฉงในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ ปี หรือมากกว่านั้น ข้อมูลในวันนี้จึงสำคัญอย่างยิ่งครับ ขอให้ทุกท่านรับชมจนจบ และหวังว่านี่จะเป็นโอกาสให้คุณได้ทบทวนความคิดเกี่ยวกับการดื่มน้ำมะนาวของคุณเสียใหม่นะครับ หนึ่ง คู่หูอันตรายที่หนึ่งมะนาวบวกนม หรือผลิตภัณฑ์จากนม หลายท่านมีนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ ในการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มนมอุ่นๆสักแก้ว กาแฟใส่นม หรือโยเกิร์ต เราถูกสอนกันมานานว่านมและผลิตภัณฑ์จากนมนั้นจำเป็นต่อการบำรุงกระดูกและเสริมแคลเซียม แต่คุณทราบหรือไม่ว่าเมื่ออายุมากขึ้น นิสัยที่คุ้นเคยนี้อาจจะกลายเป็นภาระต่อร่างกายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป การรับประทานมะนาวและผลิตภัณฑ์จากนมในเวลาเดียวกัน อาจเป็นจุดเริ่มต้นเงียบๆของปัญหาการย่อยอาหารครับ กรดซิตริก citric acid ที่ให้รสเปรี้ยวในมะนาว เมื่อไปเจอกับโปรตีนเคซีน เคซีน หรือแคลเซียมในนม จะทำให้เกิดปฏิกิริยา การตกตะกอนขึ้นในร่างกาย พูดง่ายๆก็คือ นมจะจับตัวเป็นก้อน และแยกชั้นเป็นของเหลวกับลิ่มก้อนๆคล้ายๆ กับกระบวนการทำชีส ซึ่งกระบวนการนี้มันเกิดขึ้นในกระเพาะอาหารของเราครับ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นในกระเพาะ การย่อยอาหารจะไม่ราบรื่น นำไปสู่อาการท้องอืด มีแก๊สในกระเพาะ หรือคลื่นไส้ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่ออายุมากขึ้น การหลั่งกรดในกระเพาะ และเอนไซม์ย่อยอาหารจะลดลงตามธรรมชาติ ทำให้ความสามารถในการย่อยสลายอาหารอ่อนแอ เมื่อนมที่จับตัวเป็นก้อนเหล่านี้ตกค้างในกระเพาะนานๆ ก็ยิ่งสร้างสภาวะที่เกิดแก๊สได้ง่าย ภายนอกอาจดูเหมือนเป็นแค่ความอึดอัดเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังบอกว่า ฉันรับมือกับการจับคู่แบบนี้ไม่ไหว นี่ไม่ใช่แค่คำบอกเล่า แต่ยังได้รับการพิสูจน์จากการวิจัยจริง งานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร Food Science หลายชิ้นยืนยันว่ากรดซิตริกจะเข้าไปรบกวนโครงสร้างโปรตีนในนม ทำให้กระบวนการย่อยอาหารถูกขัดขวาง นอกจากนี้ วารสารโภชนาการคลินิก อ้างอิงจากสถาบันโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล ยังเคยระบุว่า หากผู้สูงอายุรับประทานอาหารที่เป็นกรดร่วมกับผลิตภัณฑ์จากนม อาจทำให้อัตราการดูดซึมแคลเซียมลดลงอีกด้วย หมายความว่านอกจากจะท้องอืดแล้ว คุณค่าทางอาหารที่เราคาดหวัง ก็อาจจะไม่ได้รับเต็มที่ด้วยซ้ำ ผมขอยกตัวอย่าง คุณป้าสมสรี วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักของผม ท่านมีนิสัยดื่มนมอุ่นๆ โดยบีบมะนาวครึ่งลูกใส่ลงไปทุกคืน โดยเชื่อว่าจะช่วยล้างพิษ แต่ที่น่าแปลกคือ คุณป้ามักจะตื่นกลางดึกเพราะอาการท้องอืดและแน่นท้อง เมื่อท่านไปปรึกษาแพทย์และเล่าถึงนิสัยนี้ คุณหมอได้แนะนำให้ท่านหยุดการผสมผสานนี้ทันที เพียงไม่กี่วันต่อมา คุณป้าก็รู้สึกสบายท้องขึ้น และนอนหลับได้ลึกขึ้นมากครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นนิสัยที่ดูเหมือนเล็กน้อยมาก แต่กลับเป็นการจับคู่ที่ผิดและสร้างภาระให้ร่างกายอย่างมหาศาล ทางแก้คืออะไร วิธีที่ดีที่สุดคือไม่ใส่มะนาวลงไปโดยตรงในนม โยเกิร์ต หรืออาหารที่มีชีสเป็นส่วนประกอบ แม้แต่เมนูยอดนิยมอย่างเลมอนชีสพายหรือพาสต้าครีมซอสมะนาว ก็ควรหลีกเลี่ยงเช่นกัน หากคุณดื่มนมไปแล้ว ควรรออย่างน้อย หนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยดื่มน้ำมะนาว เพื่อให้กระเพาะมีเวลาปรับสมดุลกรดตามธรรมชาติ หากคุณชอบรสชาติที่นุ่มนวลครีมมี่ ลองหันไปใช้เครื่องดื่มทางเลือกจากพืช เช่น น้ำนมอัลมอนด์ น้ำนมข้าวโอ๊ต หรือน้ำกะทิ ในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งจะระคายเคืองกระเพาะ น้อยกว่าและไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับกรดของมะนาวครับ สอง คู่หูอันตรายที่ สอง มะนาว บวก น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลขัดสี การได้ลิ้มรสความหวานเล็กๆน้อยๆ ถือเป็นความสุขในชีวิตประจำวันของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นขนมปังหวานๆในตอนเช้า น้ำตาลทรายขาวในชา หรือเค้กมะนาวที่ร้านกาแฟ แต่ในความเป็นจริง ผู้สูงอายุวัย หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวนมาก กำลังทำลายสุขภาพของตนเองด้วยการจับคู่นี้ โดยไม่รู้ตัวเมื่อมะนาวมาเจอกับน้ำตาลขัดสี ร่างกายจะเริ่มกระบวนการที่มองไม่เห็น ส่งผลให้พลังงานถูกดูดออกไป ตับอ่อนทำงานหนัก และจังหวะการเผาผลาญในร่างกายแปรปรวน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายครับ ปกติแล้ว กรดซิตริกในมะนาวมีหน้าที่ช่วย ชะลอ การย่อย และการดูดซึมคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นข้อดีที่ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเร็วเกินไป แต่เรื่องราวจะเปลี่ยนไปทันที เมื่อเราเติม น้ำตาลที่ผ่านการขัดสี เช่น น้ำตาลทรายขาว หรือน้ำเชื่อม เข้าไป การผสมผสานนี้จะเข้าไป ขัดขวาง การทำงานของอินซูลิน ทำให้ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดไป ใช้ในเซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลก็คือน้ำตาลจะค้างอยู่ในกระแสเลือดสูงและนานกว่าปกติ ในวัยหนุ่มสาว ร่างกายยังมีความไวต่ออินซูลินสูง จึงพอทนไหว แต่เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะตอบสนองต่ออินซูลินได้ช้าลงโดยธรรมชาติ การจับคู่นี้จึงอันตรายเป็นพิเศษ อาการวิงเวียนศีรษะ อ่อนเพลีย หรืออาการอยากของหวาน ทันทีหลังมื้ออาหาร ก็อาจเป็นสัญญาณของภาวะน้ำตาลในเลือดที่เหวี่ยงขึ้นลงอย่างรุนแรงนี้ งานวิจัยจากสมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทย ได้รายงานว่าการรับประทานอาหารที่เป็นกรดร่วมกับคาร์โบไฮเดรตขัดสีในปริมาณมาก อาจทำให้ความไวต่ออินซูลินลดลงชั่วคราวถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้จังหวะน้ำตาลในเลือดแปรปรวน และส่งผลเสียต่อพลังงานโดยรวมของร่างกาย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุไทยเกือบหนึ่งในสามที่มีภาวะเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน ภาวะก่อนเบาหวาน ยิ่งต้องระวังครับ ขอยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ คุณลุงบุญมี วัย เจ็ดสิบ ปี อดีตบุรุษไปรษณีย์เกษียณ ท่านชอบดื่ม น้ำมะนาวเย็น ที่ชงเองทุกบ่าย ท่านจะคั้นมะนาวสด เติมน้ำเย็น และใส่น้ำตาลทรายขาว พูนพูนสองช้อนโต๊ะ เป็นประจำ มันเป็นความสุขเล็กๆ ที่ช่วยให้ท่านรู้สึกสดชื่นหลังมื้อเที่ยง แต่มีสิ่งผิดปกติคือ ทันทีที่ดื่ม ท่านจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า แต่เพียงหนึ่งชั่วโมงผ่านไป ท่านจะรู้สึกเพลียอย่างฉับพลัน ไม่มีสมาธิ และอยากของหวานอย่างรุนแรงอีกครั้ง เมื่อไปตรวจเลือด ผลปรากฏว่าระดับน้ำตาลในเลือดของท่าน เหวี่ยง ขึ้นสูงสุดและดิ่งลงแหววซ้ำๆตลอดทั้งวัน ทำให้พลังงานไม่คงที่ หลังจากนั้น คุณลุงบุญมีได้เปลี่ยนมาดื่มน้ำมะนาวที่ไม่ใส่น้ำตาล และเปลี่ยนไปทานของหวานในปริมาณเล็กน้อยโดยแยกเวลาออกไป ผลคืออาการอ่อนเพลียในช่วงบ่ายหายไป และท่านมีสมาธิดีขึ้นมากครับ ทางแก้คืออะไรควรหลีกเลี่ยงการผสมมะนาวกับน้ำตาลขัดสี หรือน้ำเชื่อมในเครื่องดื่ม ซอสหรือของหวาน หากอยากดื่มน้ำมะนาว ให้ดื่มแบบไม่ใส่น้ำตาล หรือหากต้องการความหวานจริงๆ แนะนำให้ใช้น้ำผึ้งแท้ที่ไม่ผ่านการแปรรูปประมาณหนึ่งช้อนชาที่ แนะนำให้ใส่น้ำตาลคักข้ามปานการแปรรูปประมาณ เอนไซม์ธรรมชาติในน้ำผึ้งจะช่วยให้การดูดซึม น้ำตาลเป็นไปอย่างช้าๆ ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำตาลพุ่งสูงครับ และถ้าคุณต้องทานของหวานจริงๆ ควรกิน โดยเว้นระยะเวลาจากน้ำมะนาว รอประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วค่อยทานของหวาน วิธีนี้จะช่วยให้จังหวะน้ำตาลในเลือดคงที่มากขึ้นครับ แสน คู่หูอันตรายที่ สาม มะนาว บวก ผักใบเขียวบางชนิด ที่มีออกซาเลตสูง มีการจับคู่อีกหนึ่งอย่างที่ภายนอกดู ดีต่อสุขภาพมากๆ แต่ในความเป็นจริง อาจสร้างความเจ็บปวดอย่างรุนแรงให้ผู้สูงอายุได้ นั่นคือกลุ่มอาหารที่ชื่อก็ฟังดูดี เช่นผักโขม ปวยเล้ง บีซูท หรือถั่วต่างๆ หลายท่านนิยมนำวัตถุดิบเหล่านี้มาทำ น้ำปั่นเพื่อสุขภาพ ในตอนเช้า และบีบมะนาวเพิ่มความสดชื่น แน่นอนว่าผักเหล่านี้มีใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระสูง ดีต่อหัวใจและสมอง แต่ปัญหา คือเมื่อรับประทานมะนาวร่วมกับอาหารเหล่านี้ บ่อยๆ ร่างกายจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าผลึกแคลเซียมออกซาเลต แคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของนิ่วในไตครับ สารออกซาเลต ออกซาเลต เป็นสารที่มีตามธรรมชาติในพืชผัก ปกติร่างกายจะขับมันออกทางปัสสาวะได้ แต่เมื่อมันมาเจอกับสารที่มีฤทธิ์เป็นกรดสูงอย่างกรดซิตริกในมะนาว มันจะเกิดปฏิกิริยา จับตัวกับแคลเซียมและตกผลึก ผลึกนี้มีขนาดเล็กมากจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะแข็งตัวและสะสมจนใหญ่ขึ้น กลายเป็นก้อนแข็งแหลมคมเหมือนก้อนกรวด และก่อให้เกิดความเจ็บปวดอย่างโซมานในไตนั่นเอง โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น การทำงานของไตจะค่อยๆเสื่อมลง ความสามารถในการขับของเสียลดลง ทำให้ผลึกเล็กๆที่เคยถูกขับออกได้ในวัยหนุ่มสาว เริ่มสะสม และกลายเป็นปัญหาในวัยสูงอายุ ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขของไทยก็ชี้ว่า ผู้สูงอายุวัย หกสิบ ปีขึ้นไป มีอัตราการเกิดนิ่วในไตสูงกว่าคนวัย สามสิบ ปีถึงเกือบสองเท่า และน่าตกใจว่าส่วนหนึ่งมีสาเหตุมาจากการจับคู่อาหารที่ไม่ถูกต้องนี่เอง เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงคุณป้าประไพวัย หกสิบแปด ปี ท่านเป็นคนที่กระฉับกระเฉงและดูแลสุขภาพดีมาก ท่านจะดื่มน้ำปั่นสีแดงทุกเช้า โดยใช้บีทรูทสด ผักโขม และบีบมะนาวสดลงไป สีสันสวยงาม ดูเป็นกิจวัตรสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ แต่แล้ววันหนึ่ง ท่านก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้องรุนแรงฉับพลัน ผลตรวจคือนิ่วในไต และส่วนประกอบหลักของนิ่วก้อนนั้น คือแคลเซียมออกซาเลต แพทย์สันนิษฐานว่าการผสมผสาน ระหว่างผักที่มีออกซาเลตสูงกับมะนาวในน้ำปั่นของคุณป้า เป็นตัวเร่งให้เกิดการตกผลึก หลังจากนั้นคุณป้าประไพได้เปลี่ยนนิสัย โดยแยกเวลาการดื่มน้ำมะนาว และการกินผักกลุ่มนั้นออกจากกัน ท่านก็มีสุขภาพดีและไม่กลับมาเป็นนิ่วอีกเลยครับ ทางแก้คืออะไร วิธีที่ปลอดภัยที่สุด คือไม่รับประทานวัตถุดิบที่มีออกซาเลตสูง เช่นผักโขม บีทรูท มันเทศ อัลมอนด์ ถั่วลิสง พร้อมกับมะนาวในมื้อเดียวกัน หากจะทานผักเหล่านี้ให้ปรุงร่วมกับน้ำมันมะกอก หรือน้ำส้มสายชูแทน และดื่มน้ำมะนาว โดยเว้นระยะห่างจากมื้ออาหารนั้นอย่างน้อย สามสิบ นาที การดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด น้ำจะช่วยเจือจางสารออกซาเลตในร่างกาย และขับมันออกตามธรรมชาติ ช่วยให้ไตสะอาดอยู่เสมอ หากคุณเคยมีประวัติเป็นนิ่วในไต หรือมีภาวะไตเสื่อม ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเริ่มการจับคู่อาหารเหล่านี้ครับ เอาล่ะครับ เราพูดถึงคู่ที่อันตรายไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูคู่หูที่จะช่วยดึงพลังของมะนาวออกมาให้ถึงขีดสุดกันบ้าง อี คู่หูทองคำที่ หนึ่ง มะนาว บวก น้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งดิบ นี่คือคู่หูที่ผมอยากแนะนำที่สุดครับ แต่ต้องย้ำว่าไม่ใช่น้ำผึ้งแปรรูป ใส ๆ ที่หาได้ทั่วไป แต่หมายถึงน้ำผึ้งดิบ raw honey ที่อาจจะขุ่นเล็กน้อย แต่เอนไซม์และสารอาหารยังอยู่ครบถ้วน การนำมะนาวและน้ำผึ้งดิบมาชงในน้ำอุ่น และดื่มในตอนเช้า ขณะท้องว่าง ถือเป็นเครื่องดื่มสุขภาพในอุดมคติที่ร่างกายวัย หกสิบ บวก สามารถดูดซึมได้โดยไม่เป็นภาระ มันช่วยย่อยอาหาร ปกป้องภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ลำคอที่แห้งผากชุ่มชื้นขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น การหลั่งกรดในกระเพาะจะลดลง ทำให้ท้องอืดหรือย่อยช้าหลังมื้ออาหาร รสเปรี้ยวอ่อนเปรี้ยวของมะนาว จะช่วยกระตุ้นกระเพาะเบาๆให้ตื่นตัวพร้อมย่อยอาหาร ส่วนเอนไซม์ธรรมชาติและน้ำตาลดีในน้ำผึ้งจะช่วยเคลือบเยื่อบุกระเพาะอย่างนุ่มนวล ลดการระคายเคือง และช่วยให้การย่อยอาหารราบรื่นขึ้น โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่กระเพาะอ่อนแอหรือแสบท้องบ่อย การจับคู่นี้คือผู้ช่วยจากธรรมชาติที่ดีที่สุดครับ ทั้งมะนาวและน้ำผึ้งต่างมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบที่ทรงพลัง งานวิจัยด้านชีววิทยาในปี สองพันสิบแปด พบว่าสารโพลีฟีนอลในน้ำผึ้งดิบช่วยกระตุ้นการตอบสนองของภูมิคุ้มกัน และเพิ่มความต้านทานต่อแบคทีเรียก่อโรค ขณะที่วิตามินซีในมะนาวทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันร่างกายจากความเครียด เมื่อดื่มคู่กัน มะนาวจะทำหน้าที่ชำระล้างและน้ำผึ้งจะบำรุงและปลอบประโลม เกิดเป็นสมดุลที่สมบูรณ์แบบ สูตร บีบมะนาวครึ่งลูก ใส่ในแก้ว เติมน้ำผึ้งดิบ หนึ่งช้อนชา จากนั้นเติมน้ำอุ่น ห้ามใช้น้ำร้อนจัด เพราะจะทำลายเอนไซม์ในน้ำผึ้ง คนให้เข้ากัน และดื่มช้าๆก่อนมื้อเช้าครับ สอง คู่หูทองคำที่ สอง มะนาว บวก ขมิ้นชัน บวก พริกไทยดำ หากคุณอยากฟื้นฟูร่างกายจากภายใน ต้องจดจำ สามสหายทองคำ นี้ไว้เลยครับ มะนาว ขมิ้นชัน และพริกไทยดำ ฟังดูเหมือนเป็นเครื่องเทศธรรมดา แต่เมื่อทั้งสามอย่างนี้มารวมกัน มันจะกลายเป็นสุดยอดเครื่องดื่ม ที่ช่วยชำระล้างร่างกาย และเติมพลังชีวิต ราวกับแสงแดดยามเช้าสีทอง ความจริงแล้วนี่ไม่ใช่วิธีการใหม่ แต่เป็นสูตรยาแผนโบราณที่สืบทอดกันมานาน ซึ่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้พิสูจน์แล้วว่ามันจริงโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ไม่อยากพึ่งยา แต่ต้องการบรรเทาอาการอักเสบ อาการข้อติดแข็งยามเช้า และความอ่อนเพลีย หัวใจสำคัญคือ ขมิ้นชัน turmeric ในขมิ้นมีสารสีเหลืองที่ชื่อว่า เคอร์คูมิน เคอร์คูมิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบชั้นยอด แต่หลายคนไม่รู้ว่า ถ้าเรากินขมิ้นเดี่ยวๆ สารเคอร์คูมินจะดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยมาก และถูกขับทิ้งไปเกือบหมด นี่คือจุดที่มะนาวและพริกไทยดำเข้ามามีบทบาทครับ มะนาว กรดธรรมชาติในมะนาวจะช่วยสร้างเสถียรภาพให้กับโครงสร้างที่ไม่คงตัวของเคอร์คูมิน ช่วยในการดูดซึม พริกไทยดำ สาร พิเพอรีน ไพเปอรีน ในพริกไทยดำ จะช่วยเพิ่มอัตราการดูดซึมเคอร์คูมินได้สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทานทั้งสามอย่างพร้อมกัน เราจะได้ฤทธิ์ต้านการอักเสบจากธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่จะหาได้ การจับคู่นี้สำคัญมากในวัย หกสิบ บวก เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะมีการสะสมการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำ ซึ่งแม้จะไม่เจ็บปวดในทันที แต่ในระยะยาวมันจะส่งผลต่อข้อต่อ หัวใจ สมองและอารมณ์ ทำให้เราเพลียง่าย ข้อติด สมองล้า และฟื้นตัวช้า สามสหายทองคำนี้จะช่วยจัดการกระบวนการชรานี้อย่างเงียบๆครับ สูตร น้ำมะนาวครึ่งลูก ผงขมิ้นชัน หนึ่งช้อนชา หรือขมิ้นสดฝาน พริกไทยดำป่น แค่หนึ่ง หยิบมือเล็กๆ และน้ำอุ่น หนึ่งแก้ว อาจเติมน้ำผึ้ง หรืออบเชยเล็กน้อยเพื่อรสชาติ ผสมทุกอย่างในแก้วแล้วดื่มขณะท้องว่างครับ สาม คู่หูทองคำที่ สามมะนาว บวก ขิง สำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นวันใหม่อย่างอบอุ่น นี่คือคู่หูที่ผมแนะนำที่สุด มะนาว และขิง ทั้งสองอย่างนี้เปรียบเหมือนแสงแดดอันอบอุ่น ช่วยปลุกร่างกายอย่างนุ่มนวล กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และระบบย่อยอาหารให้ทำงาน นี่คือเคล็ดลับสุขภาพที่เรียบง่าย แต่ได้รับความนิยมมาตลอด และถือเป็นสุดยอดเคล็ดลับในการเพิ่มพลังให้วัยกลางคนขึ้นไปโดยไม่เป็นภาระ ในขิง ginger มีสารสำคัญคือ gingerol gingerol และ shogaol shogaol ซึ่งช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด ลดการอักเสบในร่างกาย และบำรุงรักษาความยืดหยุ่นของข้อต่อและกล้ามเนื้อ เมื่อเข้าสู่วัยที่ระบบไหลเวียนเลือดเริ่มช้าลง หลายคนจะมีอาการมือเท้าเย็นและเหนื่อยง่าย ขิงจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องทำความร้อนภายใน ช่วยขยายหลอดเลือดเบาๆ และลำเลียงออกซิเจนไปทั่วร่างกาย ทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วน มะนาวก็จะเข้ามาช่วยอีกทาง ทั้งวิตามินซีที่ปกป้องภูมิคุ้มกัน กรดอ่อนๆที่ช่วยย่อย และกลิ่นหอมจากเปลือกที่ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง เมื่อทั้งสองอย่างมาเจอกัน ขิงช่วยเรื่องการไหลเวียน บวก มะนาวช่วยเรื่องการชำระล้าง จึงเกิดเป็นพลังซิโนจี สมดุลอย่างยิ่ง สถาบันการแพทย์แผนไทย หลายแห่งยืนยันว่า การรับประทานขิงเป็นประจำช่วยปรับปรุงการทำงานของลำไส้ และบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อยได้ชัดเจน และเมื่อใช้ร่วมกับมะนาว ผลลัพธ์ก็จะยิ่งดีขึ้นครับ สูตร ขิงสดฝานบางๆประมาณ หนึ่ง นิ้ว น้ำมะนาวครึ่งลูก น้ำอุ่น ไม่ร้อนจัด หนึ่ง แก้ว และอาจเติมน้ำผึ้ง หนึ่ง ช้อนชาวิธีทำ ใส่ขิงลงในแก้ว เติมน้ำอุ่น แช่ทิ้งไว้ ห้า นาที เพื่อให้สารสำคัญในขิงออกมา จากนั้น ดื่มช้าๆหลังอาหาร หรือในตอนเช้า คุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากหน้าอกไปถึงปลายมือปลายเท้าเลยครับ บทสรุปเห็นไหมครับว่า มะนาวผลไม้ลูกเล็กๆนี้ ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราไม่เล็กเลย มันไม่ใช่แค่ตัวประกอบที่ให้รสเปรี้ยว แต่คือผู้ช่วยจากธรรมชาติที่ใกล้ตัวที่สุด ที่จะช่วยรักษาสมดุล และความสดใส ให้เราแม้จะก้าวผ่านวัย หกสิบ ปีไป แล้วก็ตาม แต่ไม่ว่าของจะดีแค่ไหน หากใช้ไม่ถูกวิธี ก็อาจสร้างภาระให้สุขภาพได้ การกินคู่กับนม น้ำตาลขัดสี หรือผักที่มีออกซาเลตสูง อาจทำให้ระบบย่อยปั่นป่วน น้ำตาลเหวี่ยง หรือไตทำงานหนัก ในทางกลับกัน หากใช้คู่กับวัตถุดิบที่เหมาะสมกับร่างกายเรา เช่นขิง ขมิ้นชัน และน้ำผึ้งแท้ มะนาวก็จะกลายเป็นคู่หูที่ทรงพลัง ช่วยฟื้นฟูทั้งการย่อย การไหลเวียนโลหิต และภูมิคุ้มกันได้ในคราวเดียว สิ่งสำคัญไม่ใช่ ความกลัว แต่คือความเข้าใจในร่างกายของตัวเองครับ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะส่งสัญญาณที่เงียบลง แต่ชัดเจนขึ้น มันต้องการการดูแลที่นุ่มนวลและสมดุล มากกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบหักโหม แค่เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นน้ำผึ้ง เปลี่ยนจากนมเป็นน้ำขิงผสมมะนาว เปลี่ยนจากกาแฟเป็นชามะนาวอุ่นๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้ จะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับร่างกายในแต่ละวัน สุขภาพไม่ใช่ของขวัญที่ได้มาในชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลลัพธ์ของการเลือกและนิสัย ที่เราใส่ใจสะสมในทุกๆวันครับ หากวันนี้คุณได้เห็นคุณค่าใหม่ๆของมะนาว พิมพ์คำว่า เข้าใจลงในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้หน่อยนะครับ และแบ่งปันคู่หูมะนาวที่คุณอยากลองทำด้วยก็ได้ครับ และถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น และใช้ชีวิตอย่างมีความหมายต่อไป อย่าลืมกดติดตาม subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เรามีข้อมูลสุขภาพดีๆ ที่จะช่วยส่งเสริมพลังชีวิตให้ผู้สูงวัย หกสิบ บวก อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ขอบคุณครับ